สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่กระบี่ลาพายารีสอร์ทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักในแพ็กเกจของเรานะครับ ก็จะมีทั้งแบบหนึ่งเตียงแล้วก็สองเตียงนะครับ มาดูว่าในห้องมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับมินิบาร์นะครับ เราก็จะมีให้กับลูกค้านะครับ ในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ใครจะซื้อเครื่องดื่มเข้ามานะครับ นี้ก็จะมี ตู้เสื้อผ้านะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพัก นี่เป็นชุดนอนนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่นะครับ ไดร์เป่าผม
มีตู้เซฟ
ก็ตู้เซฟ
นี่มีรองเท้าด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นตะกร้านะครับสำหรับใครที่ต้องการไปทะเลแล้วไม่ได้เตรียมมาก็สามารถสะพายไปทะเลได้นะครับ แบบเก๋ๆไว้เลยนะครับผม อย่างอื่นภายในห้องพักนะครับ อันนี้ก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้นะครับ แล้วก็จะมีโซฟานะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ต้องการอัปเกรดห้องพักเป็นห้องติดวิวริมสระว่ายน้ำแบบนี้แจ้งกับน้องเซลล์นะครับ ของเราได้เลย ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของที่พักนะครับ แล้วก็ที่พักที่นี่ก็จะมีสระว่ายน้ำสองสระนะครับ เป็นสระใหญ่ๆ ด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นนะครับ สามารถไปนั่งเล่นได้ ส่วนโซนด้านนู้นก็จะเป็นห้องอาหารเช้า เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราจะไปดูในห้องน้ำกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าชนกระจกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมพวกสบู่นะครับ
Wow.
พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดำน้ำด้วยกันนะครับผมไปทั้งหมดสี่เกาะด้วยกันนะครับไปเกาะไก่นะครับทับหม้อแล้วก็ปอดะแล้วก็มีทะเลแหวกด้วยนะครับ
ห้องกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วดูสิ อุ้ย น่ารักอะ น้องช้างแต่แอบทำพังไปแล้วอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะพาไปดำน้ำกันนะครับ จะไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ